ถ้าคุณสามารถทำธุรกิจออนไลน์ หรือว่างานผ่านเน็ตให้เกิดรายได้มากกว่าเดิมเป็น 5 เท่า และคุณก็ยังสามารถรับสมัครทีมงานใหม่ได้นะครับ หรือว่าสปอนเซอร์คนใหม่ๆนะครับ 5-10 คนทุกๆเดือน โดยที่ผู้สนใจคนคนนั้นลงทะเบียนติดต่อขอข้อมูลทำธุรกิจกับคุณเอง คุณคิดว่าคุณสนใจข้อมูลต่อไปนี้หรือเปล่าครับ นี่คือผลลัพธ์ของผมครับ ผมมีรายได้ล่าสุดเข้าสู่บัญชีนะครับ อยู่ที่ 102,570 บาทนะครับ จากที่ผมได้เรียนรู้ความลับอะไรบางอย่างของเหล่ากูรูนะครับ ที่รู้จริงในเรื่องของการสร้างธุรกิจบนอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่ผมเอารายได้มาให้คุณได้ดูนี้นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าผมทำได้นะครับ แต่ผมกำลังจะบอกว่าคุณก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันกับผมครับ ตรงนี้นะครับ ผมขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ ว่าผมทำได้คุณก็ทำได้นะครับ คราวนี้คุณอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าผมทำได้อย่างไรนะครับ สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้หลังจากลงทะเบียนเข้าคอร์สนะครับปลดล็อกรายได้ลงในแบบฟอร์มนะครับ ที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ ข้อหนึ่งเลยนะครับ ผมจะเปิดเผยวิธีการทำเงินบนอินเทอร์เน็ตนะครับ ให้คุณได้รู้นะครับว่าจริงๆแล้วมันมีวิธีการมีขั้นตอนเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ จากที่ผมนะครับได้ประสบการณ์นะครับทำให้ผมเป็นหนี้จากการทำงานออนไลน์นี่แหละนะครับ เป็นจำนวน6 หลักก็คือ 100,000 กว่าบาทเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็สามารถ กลับมาสร้างรายได้ 6 หลักหรือว่า100,000 บาทได้เช่นกันนะครับ คุณอยากรู้ไหมครับว่าผมมีวิธีการทำเนี่ยทำอย่างไรนะครับ ผมจะมาบอกให้คุณได้รู้ นะครับ หลังจากที่คุณได้ลงทะเบียนการเข้าคอร์สปลดล็อกรายได้นะครับ ผมจะมาบอก วิธีการบอกเครื่องมือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่ผมได้เรียนรู้และผมเอาไปลงมือทำแล้วมันก็เกิดผลลัพธ์ ผมจะมาถ่ายทอดให้คุณได้รู้เช่นเดียวกันนะครับ ข้อ2นะครับ คุณจะได้เรียนรู้ความรู้จริงในเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์ แล้วก็งานผ่านเน็ต ด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมสอนนะครับ ไม่เหมือนใครและก็ไม่มีใครเหมือนนะครับ ความรู้ที่ผมมอบให้สำหรับสมาชิก VIP ที่ลงทะเบียนเข้าคอร์สแล้วเท่านั้นนะครับ ล้วนเป็นความจริงและทำแล้วเกิดผลลัพธ์จริงๆนะครับ ที่สำคัญนะครับ สามารถสร้างธุรกิจออนไลน์ได้อย่างยั่งยืนได้จริงๆนะครับ ความหมายก็คือนะครับ คุณสามารถสร้างรายได้แบบ passive income แบบนี้ทุกเดือนได้ทุกเดือนเรื่อยๆนะครับ คุณได้หลักแสนคุณก็ได้แสนทุกเดือนทุกเดือนแบบนี้นะครับ ข้อ3นะครับ คุณจะได้เรียนรู้ระบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด เครื่องมือประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ระบบบิตนะครับ ใช้เทคโนโลยีเดียวกันกับระดับกูรูนะครับ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับ ที่คุณจะเห็นผลลัพธ์ของผมนะครับ ที่ผมสร้างรายได้ได้เป็นแสนนะครับ จากที่ผมได้ให้คุณดูนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ และ เครื่องมือแล้วก็ระบบเหล่านี้นะครับก็จะทำให้คนนะครับ คนใหม่นะครับที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับก็ทำได้เหมือนกัน สามารถสร้างรายได้ได้เหมือนกันนะครับข้อ4นะครับคุณจะมีทีมงานมืออาชีพนะครับคอยให้คำแนะนำนะครับ คุณแบบตัวต่อตัวเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกจุดสำคัญสู่การสร้างรายได้อย่างยั่งยืนและก็รวดเร็วนะครับคุณก็จะมีพี่เลี้ยงหรือว่าที่ปรึกษานะครับคอยให้คำแนะนำ อย่างจริงจังนะครับที่จะช่วยให้คุณไปสู่จุดมุ่งหมายที่วางเอาไว้นะครับ คุณอยากจะสร้างรายได้เท่าไหร่ที่นี่จะมีที่ปรึกษาประจำตัวของคุณคุณก็สามารถปรึกษากับพวกเขาเหล่านั้นได้แบบจัดเต็มเลยครับ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือลงทะเบียนเข้าคอร์สปลดล็อกรายได้ลงในแบบฟอร์มที่ผมได้เตรียมเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราไปพบกันในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ